สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชาวเน็ตแชร์เต็มๆ คลิปอิงฟ้าเที่ยวผับพร้อมเผยเบื้องหลังคอมเมนต์พรึบ เรื่องเก่ายังไม่ซาประเด็นดราม่าเรื่องใหม่ก็ตามมาทันทีสำหรับนางงามสาวสุดฮอตอิงฟ้าวราหะ โดยล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเปิดเผยคลิปเจ้าตัวกำลังหลั่นล้าอยู่ในปาร์ตี้ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปเมื่อนานมาแล้วหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งมาแล้ว 3-4 เดือน ไม่ใช่คลิปปัจจุบันตามที่เป็นข่าวออกมา ซึ่งคอมเมนต์ชาวเน็ตก็มีทั้งดราม่าถึงความไม่เหมาะสม และบางส่วนก็ชื่นชมท่าเต้นน่ารักน่ารักของอิงฟ้า อย่างไรก็ตามสำหรับดราม่าที่กำลังกระฉ่อนอยู่ในตอนนี้ ยังมีรายงานอัปเดตมาว่าอิงฟ้าและบอสณวัฒน์เตรียมนัดเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้บ่ายโมง 22 กันยายน 2565 ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ